สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง TRMT กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น เอ่อเกม Super Sus นะ อ่า ผมเลือกบทบาทผู้เชี่ยวชาญนะครับ และเรามาดูกันว่าเราจะได้บทบาทอะไร
ม่วง
อันนี้เราก็เออเข้าเกมไปแล้วนะครับ
ปลอมตัวผมเป็นผู้ดีฆ่าคนแล้วจับคนไปยิงไว้เหี้ยเป็นผู้ดีชิบหาย
แล้วก็จะไปดูกันฮะว่า ได้บทบาทอะไร
โไฟหล่อมา
ได้บทบาทลูก เรือนะครับ
Here stands the third son of Li Jing,
และผมจะเลือกเป็นนาจานะ
the commander-in-chief of Chengtangguan. The name is Nezha.
มาแล้วครับ ตัวผมนะ อันนี้ชื่อผมชื่อที่น่ารัก อันนี้ก็เป็นแมปอะไรผมไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วน่าจะปราสาทวิเศษอะไรนี่แหละ อันนี้ก็เป็น quest ซึ่งอันนี้ผมกลัวตายมากเพราะว่ามันเป็น quest ที่ผมไม่เคยทำนะ เพราะว่าผมไม่เคยนี่เลยนะ map นี้ เดี๋ยวผม จะข้ามไปตอนที่จุดสำคัญแล้วกันนะ อันนี้ผมก็ทำ quest น่าจะเสร็จแล้วมั้งครับ อ่ะ แล้วเราก็จะไปทำ quest อีกอันหนึ่งรดน้ำต้นไม้ ไคจูมาอะไรครับ นั่นไง แต่เขาเดี๋ยวไปดูอีกบทบาทหนึ่งกันเลยนะ อันนี้เราก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เออแต่งตัวอยู่นะว่าผมจะแต่งตัวเป็นยังไงนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวขอข้ามจุดนี้ไปเลยนะ
อะไร
ขอข้ามไปจุดตอนเออบุตร
เป็นหนึ่งรักกา
สุ่มบทบาทเลยนะครับ อันนี้ผมก็ข้ามมาแล้วนะ อ่า เอ้ยผมไม่ได้เป็นเอ็ม
ว้าว เดินมาเนี่ย
วีพี อะตาเนี้ย โอ้ ไปดูกันครับว่าผมจะได้ตัวอะไร สรุปได้ลูกเรืออีกแล้วนะครับ โคตรโชคร้ายเลยนะวันนี้
ยังไงก็ตามข้อมูลนี้ต้องถูกส่งมอบ
ตอนที่ผมเล่น ตอนที่ผมยังไม่ได้อัดคลิปนะ คือแบบ ผมได้ ผมได้ฆาตกรสองรอบแต่ผมแพ้ลูกเรือนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปทำ quest กันเลยนะครับ วันนี้ ได้เป็นสายลับ เออ ผมเลือกเองแหละ เออ เดี๋ยวขอข้ามไปตอนทำภารกิจต่างๆเลยนะ อันนี้ผมก็จะแบบว่ากัดเพื่อจะมาเออซ่อมแต่เขาซ่อมเสร็จก่อนผมก็เลยแบบขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อไปทำภารกิจ อ่าทำ quest เสร็จแล้วนะครับ อุ้ยเจอศพ โอ้ my god อ่าสีชมพูบอกว่าทุกคนโหวตสีเขียว ซึ่งผมเชื่อนะฮะผมก็เลยโหวตสีเขียว แต่หลังจากนั้นมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่า เขาบอกว่าสีม่วงน่าสงสัยแต่ผมดันโหวตสีเขียวไปแล้ว และหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์คือเขาโหวตสีม่วงกันหมด เขาไม่โหวตสีเขียว แต่สีม่วงดันเป็น เอ่อ hunter แล้วเขากำลังเล็งเป้าหมาย นะครับ แต่หลังจากนั้นคือสีม่วงนั้นไม่ไม่เลือกอะไรเลย ก็เลยโดนโหวตโดนโหวตออกไปเฉยเลย เปิดมาก็ซาโบเลยครับ ออกซิเจน อ่าเราอยู่กับสีชมพูนะ แล้วก็พอแล้วก็ขอภาวนาไม่ให้มันแบบ ไม่ให้มันเออฆ่าเรานะครับ แต่เขาก็ไม่ฆ่าเราครับ เขาก็ไอ้ปล่อยวางนะ ผมก็จะไปทำเออ quest ห้อง ห้องไฟนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนทำ quest เสร็จเลย เดี๋ยวเราไปทำ quest กันต่อ เราจะได้รู้สายแล้วว่าเป็นยังไง อันนี้คือผมทำภารกิจเหลืออีกหนึ่งภารกิจ คือถ้าฝ่ายฆาตกรอ่ะจะเห็นตัวผมแล้วนะครับ ผมเลยต้องไปรีบทำภารกิจอันหนึ่ง ซึ่งผมแบบผมไม่ไว้ใจใครแล้วตอนนี้เนื่องจากว่าผมกลัวฆาตกรมากครับ อุ๊ยกำลังทำ quest เสร็จแล้ว เย่อีกอัน อ้าว โอ้ชมพู เอาซะเอา เอา ซะผมเชื่อเลยอ่ะ โอ้โห
ให้เวทมนต์กัดกินคุณ
ตอนแรกนึกว่าคนดี โอ้ my god แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย